สวัสดีค่ะ เจอกับแม่หมออีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะ guideline อะไรเราในช่วงนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใดๆ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ให้รับเอาแต่พลังงานที่ดีๆ อะไรไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ มาดูกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ราชินีถือไม้เท้า คุณจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากขึ้น และจะ มี passion ในการทำงาน คลั่งไคล้หลงไหลในการทำมาหากินในเรื่องของการงานมากขึ้น ใบต่อไปค่ะ อุ้ยราชินีถือเหรียญ งานของคุณจะทำเงินให้คุณเห็นไหม หลังจากนี้คุณจะมีเงิน มีทอง มีเงินเก็บ มีความมั่นคงมากขึ้น ว้าว บางคนอาจจะเจอคนรักคู่รักเลยนะคะเนี่ย ไพ่ใบนี้คุณรักเขา เขาก็รักคุณ ความรักที่เท่าเทียมกัน เสมอกันนะคะ เห็นไหม ดีใจด้วยสำหรับท่านที่รอคอยคาดหวังที่จะได้พบรักคู่รักคนรักคนที่ใช่คนที่ปรารถนาคนที่จิตใจตรงกัน เดี๋ยวจะได้เจอพลังงานไพ่ไม่เกิน หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ดูได้ อย่าดูบ่อยนะคะ ถ้าดูบ่อยแล้วคำถามบ่อยๆนี่มันจะช้ำและคำตอบออกมามันจะไม่ตรง และใบนี้เห็นไหม ให้ชัดเจนกับตัวเองนะ กับความรักครั้งนี้ ให้ ชั่งใจดูว่ารักเขาไหม ชอบเขาไหม หันกลับมาดู ชั่งใจดูว่าจะไปต่อหรืออะไรยังไง ถ้าเจอคนที่ใช่ก็น่าจะไปต่อนะ แม่หมอว่าเห็นไหม ใช้เซนส์สัญชาตญาณตัวเองนำทางนะคะ เนี่ย คุณมีเซนส์สัมผัส เป็นคนที่มี sixth sense ให้ฟังสายสัญญาณให้ดี ว่าเขาจะ guideline เราไปทางไหน ให้ความรู้สึกของเรานำทาง และมาดูไพ่ Angel Number นะคะ ว่าเขาอยากจะ guideline อะไรเรา หนึ่งสองหนึ่งสอง ทุกก้าวน่าจดจำเสมอ ก้าวนี้ก็เช่นกัน หนึ่งห้าห้าห้า เธอเองก็ดื้อเหมือนกันนะ เขาบอก มีใครดื้อบ้างไหมคะ ในนี้อย่าดื้อนะ ถ้ายิ่งมาสายจิตวิญญาณ การตื่นรู้สายพลังงานอะไรพวกนี้ ดื้อเนี่ย เจอบททดสอบหนักหน่วง อย่านะ บอกไว้ก่อนนะ แปดแปด มันใกล้จะสำเร็จแล้วนะ เห็นไหมคะ อีกไม่นานเดี๋ยวก็สำเร็จแล้วค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด อดทนให้ได้ ท่านบอกอดทนไว้นะคะ อีกนิดเดียว ห้าห้าห้า สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้น ก็ไม่รู้แหละเรื่องอะไร ก็คือถ้ามามีภารกิจมันต้องเกิดขึ้น หรือว่าเรื่องอะไรที่คุณ เอ่อ เจอมาแล้วมันต้องเกิดขึ้น คิด คิดซะว่าเขาวางเอาไว้แล้ว ขีดเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องเกิดก็ต้องเกิดนะคะ อย่าไปฝืนนะ มองให้เห็นรู้ให้เท่าทันอารมณ์ แล้วก็ปล่อยวางให้ได้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง โชคชะตาไม่ได้ล้อเล่น เธอต่างหากที่ล้อเล่นกับโชคชะตา เห็นไหม ใครล้อเล่นกับโชคชะตาบ้างคะ ยินดีกับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึง อีกนิดเดียว ความสำเร็จก็จะมาถึงแล้วค่ะ อดทนรอไว้นะคะ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็ไม่ได้แย่นะ เห็นไหม เรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ได้แย่เสมอไป เห็นไหมคะ ใครว่ามันแย่ อืม หกศูนย์หกศูนย์ ถ้าเธอไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน อย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรใดๆนะคะ สู้ต่อไปค่ะ สิ่งดีๆรอเราอยู่ เก้าศูนย์เก้า ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้ว เห็นไหมคะ ศูนย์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  เธอเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คุณอะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ อย่ายอมแพ้นะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ หนึ่งสามสามสาม จะทนทุกข์ไปทำไม เรื่องบางเรื่องถ้ามันทุกข์มาก ก็เดินออกมาปล่อยวาง ทิ้งมันได้ก็ทิ้ง ตัดมันได้ก็ตัด อย่าเศร้า อย่าทุกข์นานนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นี่คือภารกิจสำคัญของเธอ ถ้าหากใครมาสายพลังงานจิตวิญญาณการตื่นรู้ lightworker starseed พวกนี้มีภารกิจแน่นอนเพื่อช่วยเหลือผู้คนให้ตื่นรู้ หรือแต่ละคนมีภารกิจที่ไม่เหมือนกันอาจจะต่างกันก็ได้นะคะ เราจะหลีกหนีภารกิจนี้ไม่ได้เลย ในเมื่อเราเกิดมาขอลงมาเกิดแล้วมีภารกิจแล้วก็ต้องทำต่อไป จะหนีไม่ได้ แปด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  เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่เธอต้องการ เห็นไหมคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แม่หมอเชื่อว่าทุกคนถ้ามีเป้าหมายในชีวิตและตั้งใจทำ สำเร็จแน่นอนค่ะ ไปสุดท้ายนะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ไม่ใช่ คุณรอคำตอบอะไรหรือว่าอยากรู้คำตอบอะไร คำตอบนี้คือไม่ใช่นะคะ อืม สำหรับคลิปนี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ